สวัสดีครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ ที่ปรึกษาการขาย เอส ซี วีรภาพนะครับ มาอีกแล้วจัดมาอีกแล้วนะครับ กับวัยรุ่นทรงหน้าหนึ่งหลังสองนะครับ กับเจ้าตัว Highlander L ตัวนี้นะครับ มาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ สองจุดสอง Max Force ใหม่นะครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบห้า ของเรานะครับ และก็มาโดยระบบเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับ พร้อมจัดทรงหล่อๆ เตรียมส่งมอบให้กับทางลูกค้านะครับ อันนี้จะเป็นรถที่เราเตรียมให้กับทางลูกค้านะครับ โปรโมชั่นนะครับที่ลูกค้าท่านนี้ได้จองรถกับเราไปนะครับ โปรโมชั่นที่เราจัดให้ก็คือใช้เงินออกรถ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าก็จะได้ทรงแนวนี้ไปได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับกำลังมองหารถยนต์ Isuzu อยู่นะครับกำลังมีแผนออกรถภายในสิ้นปีนี้นะครับ ปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ ก็รีบจับจองเข้ามาได้นะครับ มาเป็นเจ้าของได้กับ Isuzu นครหลวงสาขานวนครนะครับ โดยผมนะครับวีรภาพ พร้อมยินดีให้บริการลูกค้าทุกคนนะครับ พร้อมทำสัญญาให้ลูกค้าถึงที่เลยทีเดียวนะครับ อย่าลืมนะครับคิดถึง Isuzu เมื่อไหร่คิดถึงวีรภาพเท่านั้นนะครับ พร้อมบริการจัดโปรดีๆ ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ให้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทำคลิปให้ลูกค้าได้รับชมและติดตามลูกค้านะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ